สวัสดีวันปีใหม่พา
ครับในสุภวดิถี ขึ้นปีใหม่ 2568 นี้นะครับ ผม ขออนุญาต อำนวยอวยพรพี่น้องชาวจังหวัดเพชรบูรณ์ทุกท่านนะครับขออนุญาตส่งความรักความปรารถนาดีไปยังพี่น้องชาวจังหวัดเพชรบูรณ์ทุกท่านทุกคนนะครับ โดยขออนุญาตอ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ของเรานะครับ อันมีพระพุทธมหาธรรมราชา หลวงพ่อเพชรมีชัย บารมีแห่ง พ่อขุนผาเมือง ที่เป็นที่เคารพรักศรัทธาของพี่น้องชาวจังหวัดเพชรบูรณ์รวมถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในบรรดา 11 อำเภอของจังหวัดเพชรบูรณ์โปรดดลบันดาลประทานพรให้พี่น้องชาวจังหวัดเพชรบูรณ์มีแต่ความสุขความสำเร็จความเจริญก้าวหน้าทั้งในภารกิจหน้าที่การงานทั้งในกิจการการค้าต่างๆก็ขอให้มีความเจริญรุ่งเรือง ขอให้ทุกท่าน มีความสุขในครอบครัวมีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงมีกำลังกายกำลังใจที่ดีแล้วก็ พร้อมที่จะเป็นกำลังสำคัญในการร่วมกันพัฒนาจังหวัดเพชรบูรณ์ของเราให้มีความเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปขอทุกท่านโชคดีปีใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีวันปีใหม่พาให้บรรดาเราท่านรื่นรม